กราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นลาวไทยและก็ต่างประเทศพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวลด ชาแนล อีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวลดกะ กำลังเดินทาง ไปอ่าบางแคเนาะพี่น้องเนาะ กะระยะทางก็บ่ไกลพี่น้องเนาะจาก อ่า วงเวียนใหญ่พี่น้อง บ่าวลดอยู่แถววงเวียนใหญ่เนาะบ่าวลดกำลังเดินทางไป บางแคพี่น้อง กะบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะแค่ อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ พ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือว่าคนที่อยู่ไกลต่างแดนหรือต่างประเทศพี่น้องเนาะ อ่าก็คือความหมายว่า อ่าประเทศไทยนี่สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ สุดยอดหยังบัดนี้ ก็อย่างที่รู้กันอยู่แหล้วพี่น้องความเจริญเนาะพี่น้องเนาะ กะ ถนนหนทางก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องเนาะ ดีเนาะพี่น้อง ไปไสมาไสก็สะดวกที่บ่าวลดเคย อ่าได้ ลงคลิปบอกพี่น้องไปแล้วรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ รอบนี้บ่าวลดจะมาพาพี่น้องมาชม เนาะ พี่น้องเห็นบ่ ต่ออ่าข้างหน้าบ่าวลดนี่เป็นแยก เนาะสี่แยก ถ้าตรงไปเลยเนาะเราก็จะไปถนนเพชรเกษมเนาะ ถ้าเลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็จะไป ท่าพระเนาะ ถ้าเลี้ยวขวา ก็จะไปอ่า จรัญเนาะพี่น้องถนนจรัญเนาะ เพิ่นสร้างได้จั่งใดพี่น้องเนี่ยความอลังการของประเทศไทยเนาะความทันสมัยเบิ่งติเด้พี่น้อง สูงโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ บ่าวลดเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ้านบ่าวลดบ่มีแนวนี้พี่น้องเนาะ ประเทศไทยมีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งติเด้พี่น้องเพิ่นสร้างอะ อลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องเนาะ คือบ่าวลดก็ผ่านบ่อยแหละแต่ว่าก็บ่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปเนาะ รอบนี้บ่าวลดผ่านมาก็เลยจังหวะ ก็ พอดีพี่น้องเนาะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง อ่า ข้างบน เป็นอ่ารถไฟมั้งพี่น้องเนาะแม่นบ่ น่าจะเป็นรถไฟฟ้านั่นแหละพี่น้องบางที่ ความเจริญเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดอีหลีพี่น้อง เนาะ กะบ่หยังหลายคลิปนี้กะ ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่เนาะพี่น้องคลิปต่อไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาชม เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลดเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง